สวัสดีครับ
ต่อแล้วค่ะ
บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2567 นะพี่น้อง
อยู่ไส
ไทย FC แฟนครับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับ มาแต่เช้าพี่น้องนะครับช่างคมบอกให้มาแต่เช้ามาด่วนนะครับภาพรับชมครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะพี่น้อง งวดที่ผ่านมานะครับช่างคมให้ 95 มา 59 นะครับเข้ามา 3 งวดติดเลยได้อพี่น้องเด้องวดก่อน 62 ตรงๆ งวด 94 งวด 06 ก็ตรงๆนะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับช่างคม
บ้านเลขที่มัน
<laughs> เอาเดี๋ยวจังไปฟังไปชมน้ำกันนะพี่น้อง
ย้ำเลยว่ะ
บรรยากาศก็คึมๆนะครับผม
แต่เขาต้องมีคำนวณขึ้นกันเนาะ
ครับผม
บ่าวเฒ่าคนมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับพ่อสร้างครับ
ครับสวัสดีครับ
พระเอกตัวจริงเสียงจริง
ครับผม
นี่คือพระเอกตัวจริงอย่างนี้ที่พี่น้องเนาะ
อ่า
นะ FC ก็ว่า
อ่า
โอ้ของแท้ <laughs> เอาพี่น้องบ่าวเฒ่ากะมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้สร้างเพิ่นนะครับเนาะเอาขอบคุณพ่อสร้างบ่ต้องไหวผมหรอกครับผมนะครับผม
โอ้คือหมานตัวนี่
บ่นะครับผมแต่ว่ากับพ่อให้น้ำใจพ่อสร้าง
บ่
<laughs> ก็ได้อยู่พี่น้อง
อ่า
นะครับ แต่ว่าลอตเตอรี่เนี่ยโอ้ยเสียดายพ่อสร้าง มือว่านนี่พ่อสร้างไปอยู่บ้านเจเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับ
ก็ได้คุยกับพ่อสร้างอีกที่พี่น้องนะครับย้ำว่าพ่อสร้างก็ย้ำพ่อสร้างว่าฝันว่าเต่าเข้าบ้านบ้านเลขที่ 95นะครับจากนครพนมเพิ่นก็59เนาะพ่อสร้างเลขบ่าวเฒ่าก็ 59พ่อสร้างก็ย้ำอยู่ดิ
อ่า ครับผม อ่า ครับ อ่า อ่า
เขาแน่นอน มาแท้
ครับ
เนาะเอานี่เดี๋ยวให้พ่อสร้างพี่น้อง
ครับ
ให้จับให้ FC เพิ่นหนึงพ่อสร้าง
ครับผม
เอาเดี๋ยวนะครับเด้อนะครับพ่อสร้างขึ้นจากน้อยให้ FC เพิ่นเห็นโชว์เพิ่นให้พี่น้อง
อ่า
95 มาต่อกลับเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
มาตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มื้อนี้ก็มาแต่เช้าท่านผู้ชม พี่น้องเพื่อนบ้านของพ่อสร้างกับแม่นเด้อนี่นะครับตำลาวช่างคมพี่น้อง28 ตรงๆ มามื้อนี้จะบ่ต้องเสียเที่ยวเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับ
เอาไปพร้อมกันเลย
ครับผม
วันนี้วันพุธพอดี
ครับ
นะครับวันพุธที่ 2 ตุลาคม 2567 แต่ว่าฝันแม่นคักเนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับ
ฝันว่าเต่าเข้าบ้าน FC จังว่า FC เพิ่นบอกบ่าวเฒ่าอย่าลืมงวดที่แล้วว่าถามบ้านเลขที่พอสังคมให้แน่
ครับ
เออบ้าน
ผมก็บอกทุกคนแหละครับที่มา
เออ บ้านเลขที่กับตัวเดียวเนาะ
ครับผม
95มาหาเก้าตรงกับเลขคำนวณตรงกับเลขฝัน
ครับ
เลขคำนวณพอสังคม95มา59พี่น้องมาตัวกลับนะครับงวดมาตรงๆกับตรงๆพี่น้องนะครับผมอันนี้ก็28ตรงๆนะครับผมตำลาวช่างคม
อืม ฟังไทย ลาวไทยลาวอีกมือแรงรุ่นอีกครับ
อืม
รุ่นเอก
ครับผม
ค่ะ
เออ
มีแต่รายการรุ่นเลย แต่ว่าก็ฝันเมื่อคืนกับฝันมีคนมาฮ้องบอกคือเก่าอยู่
มีโอ้ฝันตรงหวดได้ติสั่ง
ครับ ว่าถืออีกแล้วว่าท่าน
ถืออีกแล้ว โอ
อืม
จัก้กี่เลขหยังเด้อเพราะว่าเมื่อวานผู้ก็ปล่อยไปหลายคนที่เหลือเกิน
ปล่อยไปแล้วแต่ว่ามื้อนี้บ่าวเฒ่าจะได้ที่เด็ดยุ่นบ่
ครับ ครับ
สามตัว
ได้สามตัว
เอาพี่น้อง
โอ้โชคดีเนาะ
<laughs> โชคดีพี่น้องได้สามตัว
ค่ะ
ครับ
และสร้างคมเพิ่นก็ว่าฝันดีพร้อม
ครับ จักจีไทยเสีย
มีเสียงฮ้องบอกว่าสังคม
เสียงฮ้องครับ
เสียงผู้ชายผู้หญิง
เมื่อคืนก่อนที่แจ้ง
เสียงผู้ชายผู้หญิง
ไอเสียงเก่าเหรอครับ
เสียงเก่า
ครับเสียงคือมือผมไปหาบ่าวเมื่อวานล่ะ
อืม
เออ
ว่าถือแล้วเลขสร้างอันนั้นนะ
ถึกแล้ว เออ
เมื่อวานก็ได้
เสียงฮ้องบอกว่าถึกแล้ว
ครับ
เอาให้สั่งเขียนให้พี่น้องคุยกับสั่งจักหน่อย
ครับผม
เอาบาทนี่มาเบิ้งบาทนี่ท่านผู้ชม นะครับ
เอา ไทยก่อน
ไทยก่อนสั่ง
นะตำราออกมาก่อน
ตำราพารวย
งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะพี่น้อง
โอ้ตำราไทย
เพราะว่า HFC เพิ่นได้ไปสั่งจอง โอ
มาอีกแล้ว
้ย เห็นแล้วพี่น้องนี่
ค่ะ
05 เอาพอสั่ง
ครับ
FC หมู่บ้านเขาเอาโอ้ยรอจนว่าจะสิ้นปีเลขประจำเบ้าเท่าเก้าหาเก้ามาแล้วสั่นเขาว่า05แล้วสั่นงวดเนี่ย
ถ้าติดตัดทิมก็เสียดายแล้วครับ
เอาก็ตรงกับนครพนมเลยตัวนี้
จักแล้วครับเนี่ย
เนาะ 05ไหม
นะครับมาเบิ่งน้ำกัน
โอ้
ไอ้ คำนวณมาแล้วมันก็ตกจังซี่ก็ต้องไปตาม
ค่ะ
ตามสูตร
ที่ ตามสูตรแล้วครับ
ตามสูตรท่านผู้ชม พอสังคมบริล่าได้พี่น้องได้อ
ครับผม บ่ให้ FC ว่าให้ได้ ถือบ่ถือกะ ปล่อยเหมือนเดิม
ปล่อยเหมือนเดิม
ครับผม ว่าสิตัดกัน ว่าสิตัดถิ่มอยู่ดิเป็นหยังผมก็ซื้อซุงวดเอาโลด
ครับ
ปานนั้นก็อั้นซุงวดอีก แต่ว่า
เอา
พอสร้างก็บ่มานดอกนะครับ FC เอ้ย มีแต่
05
ผมก็เลยบ่เอา
06 15 16 17 07ท่านผู้ชม
ตัวนี้จับจองลอตเตอรี่ได้เลยครับล่าง
17นี่บ่ครับผม
ครับผม บอกตรงๆเลย มันต้องมาล่างนะ
ครับ
17นี่
17ต้องมาล่าง
ครับผม
417 307 สังคมบอกกันได้พี่น้องได้อหาจองลอตเตอรี่ไว้เลย
10บ่
10ครับผมตุลา
เงินที่ศูนย์
เน้นศูนย์
ครับผม
นะครับพอช่างคม นะครับ ขีดตรงไหนนี่เพิ่นเน้นเพิ่นนะครับบนล่างเพิ่นจะ ครับชุดบนล่างได้อพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้น้ำแน่
ครับผม พอสร้างบ่ปักหลักจักเทียครับ
บ่ปักหลังบ่ปักหลัก
<laughs>
บ่ปักหลักมาตกกลับได้เนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องชุดเต็ม นะครับ ตำเล่าเดี๋ยวจังรอพี่น้องเดี๋ยวจะให้พอสร้างเพิ่นเขียนให้ต่อเลย
ครับผม
นะครับ
อันนี้จับจองลอตเตอรี่เลยครับ
เอ้าแต่ว่าคือบ่ขีดเด่นบ่เด่นบ่17
บ่ครับเอาไว้ขีดย่ามมาอีก
มาอีกจะได้ขีดในอีก
ครับ
พอสร้างว่า ต้องได้มาอีกอยู่แล้ว
ครับผม
ห้าห้าเน้นไปที่เดียว เดี๋ยวมารอบหน้าผมมีตัวเด่นให้
ครับ แม่นมาย่ามใดผมก็สิว่า05กับ 06คือเขา
เออ เออ
อันนี้คือผมมักส่วนตัว
ครับ
ค่ะ
05 06
05กับ06ตัวเน้น
ครับ
แต่ว่าลอตเตอรี่ให้หาตัวนี้
ครับผม
17
ครับ
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับพ่อช่างคมนะครับ1 16 ตุลาคม 2567ได้อพี่น้องเด้ออันนี้งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
เพราะว่าผมมักตัวนี้
มาตัวกลับ นะครับมาตัวกลับ เข้า3งวดแล้วพี่น้องเข้า3งวดติด
ครับผม
นะครับพ่อช่างคมเข้า3งวดติดนะครับผม
งวดที่สี่จักสิเป็นจังไดครับ
พอสั่ง
ครับ
หาเก้าเบ้าเทาออกแล้วงวดนี้ก็จะ05นี่แล้วเลขประจำเบ้าเทา จากนครพนม เน้นมาตัวนี้ตัวนี้คือกันนี่
05
ให้เอาลอตเตอรี่ไว้เลย <laughs> เอา นะครับสังคมเน้นคู่ใดย้ำให้ FC เพื่อนนะครับผม
วิ่ง0กับ1ครับ
ครับ
ไอ้เลขติดกับ5 6 7
ครับ
05 06ตัวผมมักส่วนตัวผม
ครับ
15 16 17 07 คือร่อง
ครับ คือร่อง
ตัดทิมบ่ได้ครับ บอกง่ายๆ
สามตัว
ตัดละอันตราย
ครับ <laughs> เออ
<laughs> ก็คือเลือกหนักเลือกเบาเอาครับผม
เออ ครับ ให้เน้นๆคือ05 06แต่ว่าตัวที่บริขีดให้นี่สังคมมา17นี่
ครับ
จองลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับผม
สามตัว 417
ครับผม
307
ครับ
ท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวจะให้พ่อสร้าง เขียนตำลาวให้
ครับผม
นะครับท่านผู้ชม เปิดอีกสูตรพี่น้อง <laughs>
อันนี้ก็มี3ตัวคือกัน
เอา ท่านผู้ชม
รุ่นลาวต่อครับคืนนี้
คืนนี้นะครับงวดที่ อันนี้ วันจันทร์มันปะสังคม วันจันทร์28ตรงๆ พี่น้อง
ครับผม
อันนี้เพื่อ FC
ถือตัวเน้นพร้อม
ถือตัวเน้นพร้อม
ครับผม
28 นะครับ FC ก็บอกเบาเถาว่าเบาเถาไปหาพ่อสร้างนะอย่าลืมตำเล่าวน้ำเด้อเพิ่นว่า ลงให้ไปน้ำเลยพี่น้องนะครับ จังบ่เสีย เที่ยวมาแล้วกะ ให้พ่อเพิ่นเขียนให้เลย
ตำเล่า FC ถือน้ำไหล
ครับ
ครับ สำหรับผู้ติดตามช่างคม
ครับ
ที่จริงนี่มันจะเป็นของชุดนี้นะครับ
นี่ปะ
นี่ครับ เพียงแต่ผมเอาหกนี่ออก
เอาเขาออกเอาไปเอาเก้าเขามาแทน
เอาเก้าเข้ามาแทน
เอา มันลงท้ายสูตรมันลงท้ายตัวเดียวกัน
ถ้า ครับย่าน FC ว่าเอาเลขชุดเก่ามาลง
ก็เลยขยับเนี่ย
ขยับแน่ตัวหนึ่งครับผม
<laughs> ที่จริงถ้าได้ก็จะได้เป็นชุดนี้สังคมมา
ครับ
แต่ว่า
มักชุดนี้ก็
มักชุดนี้ก็ตามชุดนี้
ครับผม
ครับเอา
โอ้หางเงี้ย28อย่าตัดด้วยครับ
<laughs> มีโอกาสมาอีก
ครับผม
เออ
เพราะว่ามัน คำนวณแล้วมันตกตัวเดียว
ครับ
ไอ้เลข3ตัวเพิ่นก็ว่าสิบ่ลงให้ล่ะเพิ่นว่าลงให้รถว่าซั่น
ครับ
ไอ้ FC ก็มักอยู่
ครับ
FC มักแต่เลข3ตัวแหม
ค่ะ
ผมผัดบ่ค่อยมักบาด
เอา
ผมว่ามันนั่น
2 ตุลาได้อพี่น้องเด้ออันนี้ตำลาวพี่น้อง ลาวพัฒนาพี่น้อง
ขีดหางก่อนเดี๋ยวเพิ่นว่าเลขหนึ่ง
เอาตัวเน้นจะมาตัวเน้นอีกบ่
รูด3ได้ครับ
ถ้าหลุด3ได้อพี่น้องเด้อเน้น 37 38
ครับผม ขีดตัวนี้มาวะ คือตัวนี้วะ
เอา
ญาติขีดให้บ่ถือกัน
<laughs>
เดี๋ยวมันหลายส่งเนาะ
เอาแคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้ ลาวพัฒนานะพี่น้อง
ครับผม
นะครับ
วิ่ง2กับ 3เลขวิ่งนี่ผมว่าต้องมาให้เห็นล่ะตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม เลขติดกับ7 8 9 ที่จริงมันจะเป็น6
ครับ
7 8ผมเลยตัด6ถิ่มบอกตรงๆเลยครับ
ครับ ครับ อ่า
ถ้ามัก6ก็เอา6ใส่แทน 9ถ้ามักคือพอสร้างก็คือจัดตามนี้
ครับ ครับ
จับคู่กับ2 7 2 8อย่าตัดนะครับ28ผมยังมักอีกอยู่ 28 37 38 29 39เลข3ตัวก็0
ครับ ครับ
3 7 6 3 9ผมเน้นที่37กับ38
ครับ ครับเอาพี่น้องอันนี้ รัฐบาลไทยนะครับอันนี้ชุดต่องวด 16 ตุลาคม 2567 แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับอันนี้ ลาวพัฒนานะพี่น้องเนาะเอาอันนี้แคปหน้าจอแล้วนะพี่น้องเนาะอันนี้รัฐบาลไทย
ครับ
นะพ่อช่างคมเน้นที่ 05 กับ 06 15 16 1707นะครับเน้น 2 คู่นี้แต่ว่าถ้าจองลอตเตอรี่จองตัวนี้ไว้เลยสังคมมา
ครับผม
17 3 ตัว 417 307 ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับแล้วก็ช่างคมฝันดีพร้อม
ครับ
เสียงมาห้องบอกว่าจังไหนก่อนพอสั่ง
ถืออีกแล้วว่าท่าน
ถืออีกแล้ว
อืม
<laughs> เอาขอบ
จักจีอันนี้หรือจีอันนี้แหละครับ
เอาขอบคุณพอสั่งครับผม
ครับผม
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อสร้าง
ครับ
พอกันคลิปหน้าครับผม
ค่ะ ให้โชค
สวัสดีครับ
ให้โชคให้มานะ